ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สิริภัจจ์สหคลินิกนะคะ จะมาสัมภาษณ์คนที่รักษาเสียงดังในหูไปสี่เที่ยว
ของคุณส่งลูกน้องมาเรียนได้นะคะไว้ให้นวดคุณน่ะ
ใช่ครับการตอนนี้กำลังรักษาอยู่เที่ยวที่ห้าแล้วครับ
อ่า เป็นยังไงบ้างคะรักษาไป
ทำไมอ่ะ
อาการดีขึ้นครับของผมเนื่องจากว่าเราเล่น weight training แล้วเรายืดกล้ามเนื้อไม่ดีครับมันก็เลยอักเสบเป็นพังผืดแล้วไปทับเส้นประสาทครับ
เหรอ ตัวใหญ่กว่าเตียงนี่เห็นไหม
อ่า เป็นมากี่เดือนละ
จ้ะ
เป็นมาตอนนี้เข้าเดือนที่สองแล้วครับ
ใจนะตายเลยตามไม่ทันเลย
เดือนที่สองก่อนหน้านี้ก็รักษามา
ใช่ครับตอนหน้านี้ไปหาหมอแผนปัจจุบันเขาจะวินิจฉัยว่าเป็นประสาทหูเสื่อมครับ
แต่บางทีที่อาจารย์นวดหนักหน่อยเพราะว่าแบบเหมือนแก้อาการไง
อ่าแล้วก็ให้กินยา
ใช่ครับให้กินยาพอเรากินยาเรารู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นครับผมก็เลย search ยูทูบจนเจอที่นี่ครับ
อ่า รักษาไปเอ่อตอนแรกดัง ตอนนี้ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ รักษาสี่เที่ยว
ตอนนี้ ตอนนี้ดีขึ้นประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
สี่เที่ยวนะคะ ดีขึ้นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้มาเที่ยวที่ห้านะคะ ฝากจะฝากบอกอะไรกับคนที่มีเสียงดังในหูไหมคะ
อยากฝากบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเรามีหวังเราก็ยังหาทางรักษาได้เสมอครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเคค่ะอ่าถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาที่สิริภัจจ์สหคลินิกนะคะ
อืม